เราไปดูกรอบตลับกันบ้างค่ะสำหรับลูกค้าที่มีเชฟพระแบบเดียวกัน หรือชอบกรอบทองที่มีความหนา แกะลายได้คมชัดและลึกทั้งสองด้านเลย ขอแนะนำช้อยนี้เลยนะคะ ในการสั่งทำกรอบพระ ซึ่งเป็นรูปทรงใดก็ได้ทำในรูปแบบตลับที่สามารถเปิดปิดได้ค่ะ กรอบตลับนี้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกแบบอัดกันน้ำก็ได้ หรือไม่อัดกันน้ำก็ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่สั่งทำกรอบตลับของที่ร้านของเราส่วนใหญ่แล้วจะเลือกแบบอัดกันน้ำนะคะ ลูกค้าสั่งทำสองกรอบในครั้งเดียวกัน เลือกเป็นดีไซน์แบบฝังเพชรแท้หนึ่งใบและทองล้วนหนึ่งใบค่ะ เด่นเลยก็คือการปิดสนิทของกรอบทองนะคะ จะต้องแนบสนิทติดกันเลย ห่วงและหูจะมีการเบิ้ลทองให้หนามากปกตินะคะ แกะลายได้ลึกและชัด เฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นผ้าผงนะคะ ด้านข้างเขาหนาเนี่ยบริเวณของข้างทองก็จะต้องมีพื้นที่เผื่อไว้ตั้งแต่ สิบ มิลขึ้นไปเลยค่ะสำหรับกรอบนี้นะคะ ใช้น้ำหนักทองไปอยู่ที่บาทกว่าๆนะคะ สิบห้ากรัมกว่าและ สิบหก กรัมกว่าค่ะ ตลับของทางร้านจะเลือกใช้เปอร์เซ็นต์ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มในการขึ้นงานค่ะ งบไปอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆถึง สี่หมื่น ต้นๆสำหรับกรอบแบบฝังเพชรและทองล้วนค่ะ